Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
อ่ะนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับกับสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนะครับเจมส์อินที่จะพาทุกท่านไปจัดสำหรับเกมไฮโลไทยนะครับในค่าย King's My Dart กันอีกเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวเรา ขออนุญาตนะครับในการที่จะวอร์มไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่ออ่ารีดคนดูนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่เราจะไปจัดเทคนิคในวันนี้นะครับด้วยงบ สองพัน กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเกมไฮโลไทยนะครับเป็นเกมที่หลายๆคนนะครับชื่นชอบแล้วก็เป็นหนึ่งเกมนะครับที่ตัวคูณมากที่สุดนะฮะก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ ต้องพูดแบบนี้นะครับว่า ไฮโลไทยนะครับ มันจำแนกนะครับเป็นไฮโลไทยแจ็คพอตนะครับแต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่นะครับสำหรับตัวผมเองผมเองก็ได้ไปเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็สัมผัส มัน มันแตกต่างกันเพียงแค่นิดเดียวนะครับแต่ผมชอบอ่าไลฟ์สไตล์เกมเดิมมากกว่านะครับก็คือ มันคลาสสิกกว่านะฮะผมชอบความคลาสสิกของเกมนะครับเดี๋ยวเราไปจัดนะครับใน turn แรกนะครับงบ สองพัน เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นอ่าห้องสิบบาทก่อนนะครับไปประเดิมห้องสิบบาทก่อนในวันนี้นะครับหลังจากที่เราก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเช็คนะครับในส่วนของภาพไปพลางๆด้วยนะครับว่า มันกระตุกหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้นะครับห้องสำหรับขั้นต่ำสิบบาทนะครับคนเล่นอยู่ที่สามร้อยกว่าคนนะครับสามร้อยก็ถือว่าห้องเกมในจำนวนนี้ถือว่าคนเล่นเยอะที่สุดนะครับและคนออนไลน์รวมทั้งหมดนะครับ ผมว่า น้อยวันนี้ต้องพูดเลยว่าน้อยจริงๆนะครับอยู่ที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบกว่าคนเท่านั้นนะครับ อ่ะก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับทั้งสามท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เข้ามารายงานตัวกันหน่อยเร็วนะฮะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดอ่าปิดเสียงดนตรีออกก่อนนะครับ ปิดเสียงดนตรีนะผมไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันดังไปหรือเปล่านะครับ กราฟห้องนี้นะครับกราฟห้องนี้เป็นสวีทไอโรออกถึงสามครั้งนะครับอุ้ย ทำไมกูไม่เล่นวะ ลายต่ำนะทุกคนนะลายหนึ่ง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 นะครับ เสียดายนะครับหนึ่งสองสาม <laughs> เราจะหลามขึ้นบกครับในรอบนี้นะฮะ ถ้านะครับใครเล่นนะครับ เจอสเปดไฮโรนะครับ แคปส่งให้แอดมินนะครับคือจะได้รับนะครับสำหรับนะครับในการที่ลงเดิมพันจะได้เครดิตเพิ่มนะครับใครที่เจอห้องสิบเอ็ดไฮโลและเล่นตามนั้นนะครับ ต้องอัปเดตนะต้องอัปเดตก่อน สิบสองสูงนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างที่เราคิดนะ แต่ว่าเกมในรอบนี้ผมไม่เห็นห้องเป็นอ่าตัดสองเลยนะครับ เราตามไปก่อนนะครับเบาๆนะในรอบนี้ สักร้อยหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนนี่เทไปต่ำเหมือนนะ อ่ะนะครับเล่นเป็นสี่ห้านะครับสี่ห้าแล้วก็อ่ะประมาณนี้นะเบาๆก่อนนะครับ ไม่กล้าเล่นเยอะนะ ตัวคูณไม่โดนเลย อ่ะยังได้สี่ห้าอยู่นะครับ เจ๊งนะรอบนี้ ขาดทุนขาดทุนสี่สิบบาท เห็นไหมสี่สี่ห้ามันมาจริงๆนะแต่ว่าเราเล่นเราเล่นเบาเกินไปนะครับ ยังเป็นหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับ อ่ะทบเป็นสองเท่านะครับ ห้องนี้เนี่ยเต็มแม็กนะครับเต็มแม็กมันอยู่ที่ สองร้อยเอ๊ะสองสามวะสามร้อยนะครับมันไม่สามารถที่จะเล่นทบได้นะครับมันไม่สามารถที่จะเล่นทบได้เดี๋ยวถ้าเปิดนี้เราไม่โดนนะครับเราจะออกแล้วเราจะเข้าใหม่นะครับ โอ้โหโดนว่ะ เป็นต่ำนะครับ อ่ะออกแล้วเข้าใหม่นะ รอประมาณนักอ่าสิบ สิบยี่สิบวินะครับยี่สิบวิแล้วกันนะครับค่อยเข้าใหม่ เมื่อกี้ห้องไม่สวยนะครับห้องไม่สวย ครบหรือยังนะฮะยี่สิบ ห้องเดิมนะห้องเดิมไม่เล่นนะห้องเดิมไม่เล่นนะ อย่าบอกนะโอ้โห มาตานี้ครับ ตัวคูณด้วยนะ เข้าใหม่นะครับ อ่ะสวยครับเป็นห้องสอง อ่ะรอบนี้นะครับขอตามไปก่อนแล้วกันนะครับตามสูงไว้นะ ติดไปประมาณนี้นะครับสามร้อยแล้วก็หวานตัวโต๊ดไปสองร้อยนะ ปั๊บปั๊บ เฮ้ย โอ้ย ได้ตัวคูณอยู่ได้ตัวคูณอยู่ สวย <laughs> ไม่ขาดทุนแล้วไม่ขาดทุนแล้วนะครับ ตามสูงนะตามสูงมา มันมาสามแล้วเราจะตามดีไหมนะครับจากกราฟเนี่ยกราฟสามจุดเนี่ย มันเป็นอ่าสี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบเจ็ดสี่สิบสามนะครับ สี่สิบเจ็ดสี่สิบสามเล่นผมเล่นต่อนะ แต่มันทบไม่ได้ไง สวัสดีพี่ๆทั้งสามท่านด้วยนะครับ โอ้ยตัวคูณมาว่ะ เฮ้ย สวย มันซ้ำนะครับ มันซ้ำกับตัวนี่เห็นไหม รอบนี้ผมไม่เล่นนะ ดูดูกราฟที่ล่างครับดูกราฟที่มันมาสูงสี่นะครับสูงสี่เนี่ย ผมดูสามจุดนะสามจุดตัวนี้นะครับมันออกสามนะมันออกอ่าสองสี่หก สองสี่หกเนี่ยออกสามรอบนะครับมีสามสามหกเนี่ยมาขั้นนะ สามสามหกมาขั้นกลางก็รอบนี้เราไม่เล่นนะครับโอกาสที่มันจะตัดสูงนะดูดิตัวคูณมาอีกแล้ว นี่ไง ตัด ตัดเลขเบิ้ลสี่นะครับ ตัดเลขเบิ้ลสี่ ตัวสี่เนี่ยอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ควบคู่หกนะ ควบคู่หก มาตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเล่นตัวต่ำแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีต่ำ ต่ำสองเนี่ยขั้นตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตาม ตามต่ำไปสักสามร้อยนะครับ แล้วก็ติดตัวนี้ไปนะ หนึ่งสาม เท่ากับว่าถ้าเปิดนี้โดน เท่ากับว่าเราขาดทุนอยู่ประมาณสักร้อยหนึ่ง สองสามมาแล้ว สองสามมาเอียว เต็มเครื่องครับ หกสูงนะ หนึ่งสองสาม <laughs> อ่า พักเบรกก่อนหนึ่งรอบนะครับ พักเบรกหนึ่งถึงสองรอบก่อน ดูกราฟก่อนนะครับ เพราะว่ากราฟเกมเนี่ย อ่า ต้นตั้งแต่ สิบเอ็ดไฮโลนะครับ มาสูง แล้วก็เป็นสอง แล้วก็สูงสี่ แล้วก็มาต่ำสอง อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันมีตัวต่ำเนี่ยมาขั้นสองนะครับ มันมีตัวต่ำมาขั้นสอง แล้วก็ตัดสูงสี่มาต่ำสอง อ่ะ ยังมาอยู่นะครับ ตัวต่ำ
สี่ ห้า
ต้องมาดูว่าเนี่ยต้องมาดูว่ามันจะมาอีกหนึ่งรอบหรือเปล่านะครับ เอาจริงๆอ่ะถ้ามันเป็นห้องแบบว่าขั้นต่ำหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเราทบได้ไง แต่ว่าห้องนี้มันทบไม่ได้นะครับ ผมว่ามีมีสิทธิ์อยู่นะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นต่ำอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเลขเบิ้ลหรือเปล่า ปุ๊บ โอ้โห เอี่ยวเอี่ยวสองครับ ยังต่ำอยู่
หนึ่ง สอง
ได้ครับ ได้ เนี่ยกราฟเนี่ยครับ เราเล่นตามกราฟนะ เราเล่นตามกราฟได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำว่าให้เล่นทุกเปิด เท่ากับว่านะครับจากทุนนะครับ สองพัน เราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อ่ะ เปิดนี้ถ้าเราเล่นจริงๆอ่ะผมว่าไปตัวสูงนะครับ ไปตัวสูงไม่ก็ปล่อยผ่านดีกว่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่อันตราย เพราะว่ามันมาชนเพดานสี่นะครับ เฮ้ย ไหลว่ะ
สาม สี่
ต่ำห้าแล้วนะครับ ต่ำห้าแล้ว อ่ะ ผมไปสูงเลยครับ สวนกระแสนิดนึงนะ <laughs> ไลน์นี้นะครับ สวนกระแสนิดนึง แต่ผมคิดว่าน่าจะมาประมาณสักสี่ห้าเนี่ยมันออกค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ผมคิดว่ามันมันน่าจะมาหกเบิ้ลหรือเปล่านะครับ หกเบิ้ลสี่หกอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ติดไปด้วย นี่ไงหกมาแล้ว ปุ๊บ โอ้โห ทุกเม็ดครับ ไม่ได้ติด ไม่ได้ติด อ่า สามสี่ไปด้วยนะ โอ้โห เสียดาย แล้วก็เมื่อกี้ผมกด อ่า ตรงนี้สี่หกไม่ติดนะครับ สี่หกไม่ติด เสียดาย เสียดาย ผมว่าผม ผมปล่อยก่อนนะครับ รอบนี้นะ ปล่อยก่อนนะครับ น่ากลัว น่ากลัว ถือว่าเปิดนี้น่ากลัวมากๆนะครับ โอ้โหสองสามสี่
สอง สาม
มาสวยครับ สายกลางได้กินเนี่ยสายกลางได้กิน อ่ะผมขอเล่นอีกเก้าร้อยเลยกันนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบถ้าถ้ามันมาลดจนเกินกว่านี้เนี่ยผมพักก่อนเนี่ยก็ถือว่าผมได้กำไรเกินคาดแล้วนะทุกคน อืมผมเล่นสิบเอ็ดดีกว่านะครับสิบเอ็ดแล้วก็ติดสายกลางนะครับ สี่ห้าสี่สามมาโอ้โหเป็นสี่หก
สี่ สี่ หก
อ่ะเดี๋ยวผมขอดูกราฟก่อนนะครับ หมดเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบนี้ผมพอนะเพราะว่าผมได้กำไรมาแล้วนะครับเกินคาด อ่าตามต่ำนะครับในรอบนี้ผมตามต่ำนะเล่นตัวโต๊ดไปเลยนะครับ อ่ะติดสองต่ำแล้วก็สี่สองหนึ่งสองสามไป
Invincible.
อ่ะโอ้ยเกี่ยวต่ำไม่ทันนะว่าจะลงสักยี่สิบ นี่ไงหนึ่งสองสามปุ๊บโอ้โหหนึ่งสองหกพระเจ้า
สอง
เออแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ เป็นตัวเลขกลมๆนะหมื่นหนึ่งเนี่ยครับเป็นตัวเลขกลมๆ สองพันปั้นขึ้นมานะครับสองพันปั้นขึ้นมาก็เป็นตัวเลขกลมๆนะ รอบนี้ รอบนี้กดขำๆไปแล้วสามสิบไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดยี่สิบนะแล้วก็ติดอ่าห้าหก ห้าหกหกห้านะฮะ สามอะไรสามหกโอ้โห
หนึ่ง
เกี่ยวสามสามเจ็ดต่ำ
สาม
อืมเอาไงดีอะ ผมว่าจะถอนก่อนไหม เดี๋ยวพักพักรอบก่อนนะพักรอบสักหนึ่งตานะพักรอบก่อนสักหนึ่งตา เดี๋ยวเราเข้าย้ายห้องนะ ห้องมันยังสวยอยู่นะครับ อุ้ย
สี่ ห้า ห้า
สี่ห้าห้านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูนับดูนะครับลองตัดสามตัวต่ำนี้ออกนะครับเป็นต่ำสูงต่ำสูงนะครับแล้วก็มาต่ำตามสูง <laughs> ตามสูงดีกว่านะครับลองดู รอบนี้ผมยัดเลย ไป บรรเลงสักหนึ่งบทเพลงนะครับ สี่ห้าหกมา อืม
สอง สี่ หก
สองสี่หกสิบสองสูงนะครับ เปลี่ยนห้องดีกว่าเปลี่ยนห้องดีกว่า เราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับที่จะไม่ต้องกดออกไปนอกเกมแบบนี้นะแบบผมกดให้ดู แล้วกดออกแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ ผม ตัดสินใจอยู่ว่าจะไปห้องอ่าขั้นต่ำสองร้อยดีไหมคือ คือห้องนี้มันหมดเร็วมันได้เร็วหมดเร็วแล้วน่ากลัว เดี๋ยวดูห้องนี้ก่อนนะครับ โอ้ยเอี่ยวสองสองนะฮะเอี่ยวสองสอง
หนึ่ง สอง
ถ้านะครับใครสงสัยนะครับ สงสัยเกี่ยวกับการอ่านกราฟนะครับแล้วก็เทคนิคไฮโลตรงไหนนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับบางคนเนี่ย อ่าเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเล่นเว็บตรงนะครับสำหรับเกมไฮโลไทยนะครับก็ add ไปเลยนะครับ ที เจ เก้าแปด นะครับหรือว่าทางเข้าที่คลิปดิชั่นผมได้เลยนะครับผมบอกเลยว่า เว็บนี้การันตีแน่นอนนะครับมีโปรโมชั่นมากมายนะครับให้เลือกนะทุกคน อ่ะไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะ
สอง
แล้วหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่า ผมได้นะครับ ในส่วนนี้ยังไงนะครับก็คือ ผมเนี่ยนะครับเวลาแนะนำเพื่อนผมจะได้เปอร์เซ็นต์ในการที่ผมฝากนะครับอย่างเช่นผมฝากอ่าหนึ่งหมื่นนะครับผมก็จะได้เพิ่มอีก สองพัน นะครับนี่ก็คือที่ผมหาเทคนิคมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับใครที่อยาก support จริงๆนะครับแนะนำว่ามาเล่นเว็บเดียวกับผมดีกว่านะครับเวลามีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถผ่านผมได้เช่นเดียวกันนะครับผมจะได้ แก้ปัญหาให้ได้นะครับบางคนเนี่ยไปเล่นนะครับแล้วโดนบิดโดนโกงนะครับ
สี่
ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับผมบอกเลยว่าที่นี่นะครับชัวร์นะครับเป็นเว็บยูฟ่าเว็บใหญ่เว็บแม่นะครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้การันตีนะครับอีกหนึ่งเว็บนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะกราฟเกมนะเรากลับมากันก่อนนะครับ กราฟเกมนะฮะ มาเป็นต่ำสูงนะครับแล้วก็ต่ำสองตัดสูงหนึ่งแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งแล้วก็มาตัดสามรอบนี้ คิดว่าออกอะไร ผมให้ทาย
หนึ่ง
คิดว่าออกอะไร
สามหก
หลังจากที่มันออกต่ำมาสี่รอบนี้ท่านผู้ชมคิดว่าออกอะไร มันจะเหมือนกับห้องเดิมหรือเปล่าที่เราได้ผ่านมานะครับเหมือนกับห้องเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาดูเพราะว่าเราสามารถทบไปได้เจ็ดร้อยห้าสิบอะห้องเนี้ย แต่ว่าผมไม่เล่นนะ ไปเล่นสูงดีกว่านะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็โต๊ดตัวละสองร้อย ปึ๊บโอ้โห
หนึ่ง
เอียวสามห้า
สามห้า
ดอกนี้เจ็บครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกถ้ามันเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บเลยนะครับอ่ะเราตามไปก่อนนะครับทบเป็นสองเท่า มันเต็มแม็กอะเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมาทบได้แค่ตัวหกสูงนะ มันได้เร็วหมดเร็วนะสำหรับไฮโล ผมไม่อยากจะเข้ามาห้องนี้ก็เพราะแบบนี้แหละ อือหือตัวคูณมาตัวโต๊ด โอ้โหเปิดแบบนี้โอ้โห
หนึ่ง
ยาวว่ะ
สอง ห้า
ผมตัดไปห้องสูงเลย อ่ะวัดไปเลยครับ หืมกำไรลงลงไปเยอะมาก ไอ้
สี่ ห้า หก
ไอสัตว์พอไอ้เหี้ยไม่ทะลึ่งเล่นแล้ว โอ้ยหัวใจจะวาย ไอ้เหี้ยตึงจัด ถ้าไม่มานี่คือวูบเหลือสี่พันสุดท้าย พออันนี้พอจริงๆนะ <laughs> กลับไปดูได้ไหม อ่ะผมเปิดให้ดู เดี๋ยวหาว่าไอ้นี้อีก นี่ดอกนี้สี่ห้าหก ดอกนี้สี่ห้าหกไม่มีใครเปิดให้ดูแบบนี้นะเอาจริงๆคนที่ อ่าเล่นนะครับสำหรับไฮโลไม่มีใครเปิดแบบนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะไม่มีใครเปิดให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้คือเราเล่นกันจริงๆนะครับเราเล่นกันจริงๆนะสำหรับ หน้าไลฟ์แบบนี้นะครับแล้วก็ ผมอยากจะบอกว่าคนที่เล่นไฮโลไทยเนี่ยนะครับ เงินจริงเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับ ตรงหลังบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์คนเนี่ยจะขึ้นประมาณนี้นะครับนะดูเงินจริงนะครับจะขึ้นคนดูแบบนี้นะครับมันจะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็เวลาที่เข้านะครับเวลาที่เข้าเล่นนะครับเช็คตรงนี้นะครับเช็คตรงนี้นะ จะเปิดให้ดู เหมือนกับบาคาร่าเลยนะครับเหมือนกับบาคาร่าเลยนะครับที่ขึ้นตรงนี้นะ ถ้าขึ้นหนึ่งขึ้นสองอันนี้คือไม่ใช่แล้วนะครับ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้ทุกคน คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า เรามาเกินคาดนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยผมอาจจะอธิบายแล้วก็พูดตรงไหนไม่ถูกนะครับเพราะว่าผมเองก็ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงก็พูดไม่เก่งนะครับใครที่สงสัยตรงไหนจริงๆเนี่ย คอมเมนต์มาเลยนะครับหรือว่าทักไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับก็อยู่ที่ใต้อ่าคลิป description นะครับในทุกๆคลิปเลยนะครับมันจะมีเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นไลน์ส่วนตัวผมอันนี้ก็เข้าไปสอบถามได้นะครับแล้วก็ตอนนี้กลุ่มของเราก็เปิดนะครับเป็นที่เรียบร้อยส่วนใครที่ ยังไม่ได้รับชมนะครับก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับย้อนไปดูได้หน้าไลฟ์ของเรานะครับจาก สองพัน เราขึ้นมานะครับที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับด้วยทุน สองพัน คลิปทุน สิบ บาททุน ยี่สิบ บาททุน ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ซัดกันมาแล้วนะครับก็ถือว่าวันนี้ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมานานแล้วก็วันนี้เรากลับมาเล่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับใครที่อยากจะให้ผมไปเกมไหนเทคนิคอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับส่วน ประมาณสักเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมมานำเล่นสำหรับบาคาร่าแล้วกันนะครับใครที่รอบาคาร่านะครับไม่ควรพลาดเอาไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับไปก่อนนะทุกคน See you again tomorrow ครับผมแล้วเจอกันครับ เจอกันตอนเย็นนะทุกคน